จะมี่ไม่รู้ว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรแต่เราจะไม่รู้แค่ว่ามันเป็นก้อนเหมือนก้อนอย่างเงี้ยเล็กๆลูก
กลมๆ
ใช่เหมือนเงินสมัยโบราณอะหรือเงินพดด้วงหรืออะไรอย่างนั้นแต่ก่อนอะแต่เขาเอามาตีจนแบบ
อื ม
เป็นแผ่น
เป็นแผ่นแบบบาง
แผ่นบางๆอะค่ะ
เหมือนกระดาษทองโกลีฟเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ใช่
อืมทองคำเปลว
ทองคำเปลว
อ่าประมาณนั้นนะคล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะตีจนแบน
สนใจเช่าพระกับทาง Make Sense ง่ายๆเพียงเข้าเว็บไซต์ของเรา แคปภาพพระที่คุณสนใจ และส่งมาที่ Line @makesense ค่ะ ดูดวงออนไลน์ ตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์แจมมี่ 15 นาที 699 30 นาที 1,200 และ 60 นาที 2,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระนะฮะอันนี้จะเป็นคลิปที่ 77 แล้วก็คอมโบกับ
77
78 ไปเลยเป็นพระหน้าเงินพระหน้าทองนะ
ค่ะ
คือ จริงๆพระพวกนี้ก็เป็นพระที่มาจากต่างพิมพ์ต่างวาระบางพิมพ์ก็ มีด้านหน้าอย่างเดียวบางพิมพ์ก็มีด้านหลังด้วยบางอันก็เป็นลายแบบไทยบางอันก็เป็นแบบลายแบบจีนดูแบบคอมโบ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือว่าพระพวกนี้ เป็นพระที่สมเด็จท่านทำแต่คนที่รับมาเนี่ยมีการมาอัปเกรดใช่ไหมเป็นวิธีการ preserve หรือว่าเป็นวิธีการตกแต่งให้สวยงามในแบบที่เขาชอบเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเขา
อือฮึ
คำถามข้อแรกที่อยากจะถามแจมมี่ก็คือว่า แจมมี่รู้สึกยังไงกับการเห็นพระชุดนี้ครับ
อืมรู้สึกไงจะมี่มองว่า คือมันมีพระแบบนี้ขึ้นมาให้เห็นด้วยเรื่องราวที่แบบ ยังเป็นคนยุคนั้นสามารถที่ เขาเรียกจะมีความคิดความอ่านที่แตกต่างจากคนทั่วไปแล้วก็ยัง create ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็คือพุทธคุณก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่า
ไม่ได้แตกต่าง
ได้เรื่องของวิธีการทำให้สวยงามที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คำถามข้อที่2ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างโอเคก็คือว่าเป็นพระที่สมเด็จโตท่านเป็นคนปลุกเสกใช่หรือไม่
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่แต่ข้อที่3คนที่มาทำอย่างเงี้ยเป็นคนคนเดียวกันหรือหลายคนฮะ
คนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกันทั้งทองและเงินหรือว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นคนสั่งทำคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เป็นคนไทยหรือคนจีนฮะ
คนจีนค่ะ
แล้วเขาทำ ทำไมครับมันเกิดจากการที่เขามีคอลเลกชันเยอะมากเลยทำเก็บไว้หรือทำเพื่อแจกหรือเพื่ออะไรครับ
จริงๆเหมือนเขาอยากได้สมเด็จที่แข็งแรงมากขึ้นมากกว่าค่ะ
อืม
ก็ ตอนนั้นยังหาบล็อกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ทนต่อความร้อนไม่ได้เพราะว่าหนึ่งในการหลอมเหล็กหรืออะไรต่างๆนานาหรือโลหะที่แบบเป็นชนิดที่แบบหลอมเหลวด้วยไฟเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้บล็อกไม้มันก็จะไหม้หมดถูกไหมคะเขาก็เลยเลือกที่จะหาวิธีที่ทำให้เหมือนเรามีพระที่ยังพระเหมือนเนื้อชินที่เขาเรียกกันอะ
อืมอืมอืม
แขวนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยคิดได้ว่าอ๋อฉันต้องเอา เม็ดเหมือนตะกั่วแบบเนี้ยมาตีให้แบนเลยนะ อ่า ตีจนแบนเลยแล้วก็ พอเป็นแผ่นแล้วอะค่ะเขาก็เหมือนหุ้มลงไปแล้วลอง รีดดูสิ มันจะขึ้นรูปได้ไหมหรืออะไรยังไงไหมแต่ด้านในก็ยังเป็นสมเด็จที่ ผ่านการปลุกเสกของสมเด็จมาอีกที
อ่าฮะแล้วที่เป็นทองกับที่เป็นเงินเนี่ยทำพร้อมกันหรือว่าทำต่างกันยังไงครับ
ต่างกันไม่เท่าไหร่ค่ะแบบอารมณ์เหมือนประมาณอะหน้าเงินเนี่ยทำต้นปี ทองเนี่ยทำทีหลังจะทำปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเริ่มมาจากการอยากจะทำให้มันเหมือนเนื้อชินก่อน
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำเนื้อเงินแต่ดูแล้วใช่เงินแท้ไหมหรือเป็นตะกั่วหรือเป็นดีบุก
เออ จะมี่ไม่รู้ว่าแต่ก่อนอะเขาเรียกว่าอะไรแต่เราจะไม่รู้แค่ว่ามันเป็นก้อนเหมือนก้อนอย่างเงี้ยเล็กๆรูปใช่เหมือนเงินสมัยโบราณอะ
กลมๆอ่า
อ
เหมือนเงินพดด้วงหรืออะไรอย่างนั้นแต่ก่อนอะแต่เขาเอามาตีจนแบบ
ืม
เป็นแผ่น
เป็นแผ่นแบบบาง
แผ่นบางๆอะค่ะ
เหมือนกระดาษทองโกลีฟเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ใช่
อืมทองคำเปลว
ทองคำเปลว
อาประมาณนั้นคล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะตีจนแบนเลยค่ะเออแล้วก็ พอตีเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนเลือกอยากจะเอาพระองค์ไหนขึ้นมาเขาก็หยิบขึ้นมาแล้วก็แปะลงไปแต่แปะเขาก็ต้องกรีดเอากรอบให้มัน
อืม
พอดี
ได้ส่วนใช่ค่ะได้รูปลักษณ์เพราะว่าร่องรอยการ
แนบ
เขาเรียกขูดของเหล็กมันยังมีอยู่เลยอะเหมือนเขาเรียกเหมือนโลหะที่ไป
อ่ะ
อืม
กระทบกันอะยังมีอยู่เลย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการอัปเกรดงานของสมเด็จไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คำถามข้อต่อมานะครับ นอกจากแผ่นเนี้ยเอามาติดที่องค์พระจะไม่เคยเห็นแผ่นนี้ไปติดที่อื่นไหม เขาบอกไหมว่าแผ่นเงินตรงนี้เขาไปติดอะไรที่ไหนไหม
มันเป็นภาพลานกว้างๆอะ
เจนผมเล่าให้เจนฟังไว้ยังไง อันนี้ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนเลยนะ
คือ
มันเป็นลานกว้าง
แจมมี่เคยไปวัดเนี้ยครั้งเดียวในชีวิต
ใช่ วัดระฆัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
วัดอะไรอะวัดอิน
ไม่ใช่ ลานกว้างๆเลยใช่ไหม
วัดพระแก้ว
ใช่ร้านกว้าง
วัดพระแก้ว วัดพระแก้วอ่ะจะมีการปูพื้นด้วยเงิน
ๆอ๋อเออเห็นแต่ลานกว้างๆแล้วก็แบบเนี่ยอันเนี้ยแบบ
อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือว่าวัดพระแก้วที่เราไปไหว้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เป็นการปูพื้นด้วยแผ่นเงินอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนปัจจุบันไม่มีแล้ว
ไม่มีเขารื้อออกไปแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเขารื้อหรือว่าเขาปรับเปลี่ยน แต่ว่าสมัยก่อนน่ะ พื้นของวัดพระแก้วเนี่ยเป็นแผ่นเงิน
เป็น อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แจมมี่บอกผมว่าแจมมี่เห็นเป็นลานกว้างๆ ก็เพราะว่าเขาเอาแผ่นนี้ไปติดปุ๊บปุ๊บปุ๊บบนพื้น ซึ่งเราไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนใช่ไหมเจน แต่อันนี้คือผมคุยกับเจนมาแล้วนะ แล้วผมก็สงสัยมาว่าอันเนี้ยคือเขาไปทำที่วัดพระแก้ว แล้วเขาก็เลยเอามาติดที่พระ เพราะว่าเป็นของวิเศษเหมือนกันหรือว่ายังไง
หนูมองว่าเป็นไปได้ด้วยเพราะว่าภาพที่เจมี่เห็นน่ะมีสมเด็จที่เขาสร้างเหมือนเป็น สมเด็จพระแก้วอ่ะ ที่แบบ ตอนช่วงนั้นน่าจะเป็นเนี่ยช่วงหน้าหนาวแบบนี้แหละที่สร้าง เพราะว่าเหมือนพระแก้วห่มผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการปักหรือทออะไรสักอย่างในยุคนั้นอะที่เป็นดิ้นทองเป็นเพชรพลอยประดับนะอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืมอืมเครื่องทรง
ใช่เครื่องทรงหน้าหนาวเนาะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาก็เลยเหมือนมีการแบบเหมือนสร้างแบบในอัตลักษณ์ใส่เข้าไปในสมเด็จ
หน้าหนาวของท่าน
แต่ละรูปแต่ละองค์ขึ้นมา
ในสิบ เท่าไหร่ดีจะพูดยังไงดี15องค์เนี้ย มีองค์หนึ่งเป็นพิมพ์พระแก้วใส่เครื่องทรงด้วยนะ
เหรอคะ
องค์เนี้ย
อืม
อืม
เห็นไหม
ตาย
ใช่ไหม
แต่ว่าที่ต้องมองใกล้ๆนะถึงจะรู้อะ
ตายละ
คืออันนี้แค่เล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องราวประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่าคนที่ มีตังค์
อืม
จ้างช่างมาทำ
ใช่
แล้วเกี่ยวข้องกับการปูพื้นวัดพระสมัยนั้นเป็นพระบรมมหาราชวังด้วยแผ่นเงินจะเป็นใครอ่ะ จะเป็นใครที่สามารถทำของขนาดนี้ได้แล้วก็ยังมีหลักฐานอย่างที่แจมมี่พูดเลยว่าเป็นเรื่อง
เห็นแต่คนใส่ชุดขาวราชปะแตนแล้วก็แบบผมน้อย
ต้องเป็นคนแบบไม่ธรรมดา
ก็ในนั้นนั่นแหละ
ๆใช่ข้างในนั้นแหละจะไม่ว่านะแล้วก็ คือแบบเหมือนมีค่าทาสบริวารค่อนข้างเยอะด้วยอะค่ะใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเขา create จริงๆกับการที่สร้างพระแบบในรูปแบบเนี้ยออกมา
น่าจะสักเสด็จนั่นแหละ
อ่าฮะ
อืมใช่อาจจะเป็นสักเสด็จหนึ่งแหละอืม
โอเค ก่อนที่มันจะเสด็จไปไกลกว่านี้ เราย้อนกลับเข้ามานะฮะสำหรับคลิปของเราคลิปที่เท่าไหร่นะ 77 กับ
77
78
อืม
แจมมี่จะเอาอะไรมาพูดในคลิป 77 ครับ
เหมือนพระองค์ไหนเหรอคะใช่ไหมเงินหรือทองของเงินของเงินก่อน
ใช่เอาเป็นสีเอาเงินหรือทอง ของเงินก่อนเพราะฉะนั้น77เป็นคลิปเงิน 78เป็นคลิปทองอันนี้เราพูดถึงในเรื่องของพุทธศิลป์พูดถึงเรื่องของพุทธคุณนะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเป็นแผ่นทองเนี่ยอันนี้ก็ราคาแพงกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เนื้อเงินนี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะคือเงินที่เคยปูพื้นวัดพระแก้วหรือก็คือพระบรมมหาราชวังของประเทศไทยกรุงสยามของเรามาก่อนนั่นเอง
ใช่ อืมแต่ว่าเขาใช้จำนวนมหาศาลมากเลยเนาะตอนนั้นแบบ
มหาศาลครับ
มาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นกระบุงเลยแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนใส่กระบุงมาแล้วเขาก็แบบ
มหาศาลมหาศาล ใช้คำว่านี้ว่าเป็นล็อตเดียวกับเขาใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นเหมือนแผ่นคือมันคือภาพที่จะมีเห็นคือแผ่นเนี้ยมันซ้อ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 นกันมาแล้วแล้วเขาถึงเอามารีดใส่สมเด็จแล้วแบบอุ๊ยสวยจังอ่ะเขาก็เอามาแบบอ่ะอุ๊ยเอ้ยปิดหลังปิดหน้าแล้วเอ้าหลังยังมีรอยอยู่อ่ะปิดทับเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
ใช่ สวยจัด แล้วมันไม่ง่ายนะเพราะว่าถ้าเราลองทำมันจะย่นมันจะอะไรใช่ไหม
ใช่
แต่มันได้ขนาดนี้ก็คือฝีมือของช่างที่แบบใจเย็นๆค่อยๆทำ
ใจเย็นค่ะใช่ใจเย็นจริงๆเพราะว่าเขาต้องรีดจน มันกลืนกับขอบทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับผม อันนี้คือที่จะมีคัดมาเป็นเกรดแบบ A บวกบวกบวก 3องค์นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ771 772และ773
เป็นองค์ที่ถ่ายทอดให้เห็นลานกว้าง
ลานกว้าง ต้นฉบับ
<laughs> ต้นฉบับที่พยายามคือสีของเขาอะแสงของเขาอะค่ะปรากฏออกมาให้เห็นว่า เนี่ย เขาจะบอกว่าเหมือนจริงๆแล้วเขาเคยอยู่ใน เขาเรียกเหมือนเขาเคยไป หุ้มองค์พระแก้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ้มองค์พระแก้ว
หมายถึงว่าคือพระพวกเนี้ยค่ะก็เหมือน จะมีพูดได้ไหมอะเหมือน พระสมเด็จที่จะมีบอกว่าสมเด็จเคยสร้างในยุคนั้นนะเขาก็คือเหมือนในฐานของพระแก้วอ่ะเหมือนมีที่เก็บของสมเด็จอยู่แล้วอ่ะเหมือนพระสมเด็จอย่างเงี้ย ที่จะต้องเข้าไปจุอยู่ในนั้นอ่ะ
ที่อยู่ใต้ฐาน
พระที่ ใช่เหมือนพระเหล่านี้ก็ พอเหมือน พวกมีการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอะไรกันอะเนาะ สมเด็จพระก็จะต้องถูกเคลียร์ออกมา
อ๋อหมายถึงว่าพระที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นองค์ที่เคยอยู่ใต้ฐานพระแก้วมรกตมาก่อน
ใช่ค่ะ
ก็เคยผ่านการปลุกเสกในพระบรมมหาราชวัง
ใช่
พอถึงช่วงซีซั่นก็เอาออกมาแล้วก็เปลี่ยนองค์ใหม่เข้าไปบรรจุ
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วทุกคนก็จะงงว่าทำไมสมเด็จมันยังเยอะจังเยอะจังนี่แหละค่ะ
ครับผม
สาเหตุเพราะว่าหนึ่งเลยที่สมเด็จขัวโตท่านทำอ่ะ ท่านทำแล้วก็เอาไปบรรจุไว้ในพระบรมสารีริกธาตุอีกทีหนึ่งแต่ก็จะมีการสับเปลี่ยนออกมา
ครับผม อืม
ก็จะมีสมเด็จออกมาให้เราเห็นอยู่เรื่อย
ครับผมแล้วก็พระพวกนี้ก็คือเก็บโดยใครสักคนหนึ่งแล้วก็เอามา หุ้มแผ่นเงินพร้อมๆกัน
ๆใช่ค่ะถูกต้องเพื่อแบบ decorate ให้เป็นใหม่ขึ้นเหมือนอะไรแล้วเหมือน
เก๋ขึ้น
เป็นพระเก่าเก๋ขึ้นประมาณนั้นใช่
สวยขึ้น
พุทธคุณสำหรับ3องค์นี้คือ
อำนาจวาสนาบารมีค่ะ
ครับผม
ใช่อันนี้สามองค์นี้จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีโดยตรง
ครับผมระดับ A บวกบวกบวกถ้าเกิดว่าใครเห็นพระแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นพระนอกกระแสแต่จริงๆเนี่ยพุทธคุณไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะจริงๆอยากให้มีเก็บไว้นะคะเพราะว่าไม่ได้มีมากเพราะว่า ท่านก็ เหมือนอย่าง500-600องค์ใต้ฐานนั้นอ่ะเขาก็มาทำแบบนี้หมดแต่ว่าจะไปกระจายอยู่ที่ไหนบ้างนั่นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงใช่
ไม่รู้
โอเคครับ
แล้วก็จะมาเป็น สามองค์นี้
ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเนื้อข้างในเราไม่รู้เพราะว่าต้องหุ้มนะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ก็แงะทำลายไม่ใช่
แงะ
อย่าไปแงะเลย
แงะ
<laughs> จะไปแงะเลย
ค่ะ
ปล่อยท่านไว้อย่างนี้เถอะค่ะ
เสียดาย ใช่แต่อันนี้มีภาษาจีนไหมคะอันนี้จะเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าการขายการเจรจาเป็นหลัก
ผัวต้าซือ เจน จะมี่หยิบมา3องค์แล้วเปิดมาด้านหลังเนี่ยเป็นคำว่าขรัวต้าซือเหมือนกันหมดเลยชัดเลย
ชัดเลย ชัดเลย
เนี่ยดูสิ ใช่ไหมเหมือนจะมี่จะล็อกสเปคเอาไว้ ขรัวต้าซือ
อุ๊ย
นะครับแปลว่า
นั้นเป็นครุฑค่ะใช่เหมือนเขาทำเหมือนที่บอกว่าทำไมถึงต้องเสริมอำนาจเพราะว่า
คุด
ชุด
เขาทำให้กับเหมือนพวกข้าหลวงไง
ชุดแรกอาจจะมีครุฑมีตัวจีนด้วยเหมือนกันแต่ว่าชุด
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> มันมองไม่ออกแล้ว
ใช่
นะครับ
อันนี้จะพี่ก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้นะ
ครับ แต่3องค์ข้างหลังชุดกลางนี่เป็นขรัวต้าซือก็คือขรัวโตหมดเลยและเขียนเป็นภาษาจีนนะครับ
แต่อันนี้จะเน้นเกี่ยวในเรื่องของพวกกระทรัพย์โชคลาภเงินทองอะไรเงี้ยเหมือน
โภคทรัพย์
ตอนนั้นอะเหมือนที่บอกมีกลุ่มการค้าเข้ามาเริ่มเจริญมากขึ้นเริ่มเฟื่องฟูเยอะขึ้นอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คือผมพอจะเข้าใจว่าถ้าเป็นครุฑเนี่ยมันเป็นของในวังของราชการอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเป็นภาษาจีนเขียนว่าคำว่าขรัวโตเนี่ยก็คือคนจีน
อืม อือฮึ
ที่เน้นค้าขายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้อำนาจวาสนาบารมีก็ควรจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นพิมพ์ที่มีภาษาจีนอยู่ด้านหลังเป็นชื่อขรัวโตนี่ก็น่าจะเป็น
ใช่ อืม
ช่างจีนเจ้าของก็เป็นคนจีน
ก็น่าจะพวกเดียวกันนั้นแหละ
องค์นี้ด้วย
อืม
ก็ขรัวต้าซืออีกเหมือนกันนะครับ
พอเมื่อกี้เราจะปิดแล้วแต่ว่าแสงเขาสว่างขึ้นมาจะไม่เลย
รวมเข้าไปนะในกลุ่มเดียวกัน
อ๋อกลัวเขาจะยกมือบอกหรือเปล่าว่า <laughs> ฉัน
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 ด้วย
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 ฉันด้วยจ้า
<laughs> เขายกมือบอกว่าแบบเมื่อกี้คือแสงสว่างขึ้นมาเออ
แจมมี่ฉันด้วยจ้า
โอเคครับ
อือฮึ
2องค์เนี่ยจริงๆองค์นี้เป็นองค์ที่ ผมชอบนะและพิมพ์แปลกด้วย
แปลก
อืมแสงจริง
องค์ที่8 คือจริงๆมันก็มีพิมพ์หลายพิมพ์มีช่างหลายคนที่ช่วยงานท่านแล้วก็ทำพระแบบนี้ออกมา
อันนี้ก็ถามว่าแรงไหมก็จริงๆแสงเขาเรื่อยๆนะ
ครับ
ไม่ได้สว่างมากจนเกินไปแต่ว่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือน อันนี้มันจะเริ่มไปแบบทางนักเมตตาแล้วอะ
อืม
อันนี้จะเห็นว่าแบบมีอุณุนารมณ์ซึ่งแบบเหมือนเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของแบบ ให้คนรักใคร่เอ็นดูเริ่มเมตตาเริ่มอะไรเงี้ยขึ้น
อืม
สวดทรงของสมเด็จก็จะมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
อืม อืม
อื
ลองสังเกตดู
ม
หน้าชัด
แปลว่าองค์นี้เหมาะกับผู้หญิงด้วยป่ะครับ
อกเด่น ผู้หญิงค่ะใช่
เด่นทางด้านไหนครับ
อันนี้จะเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของเมตตา
เมตตามหานิยม
เจรจาใช่ค่ะ นี่ก็ยืนอยู่ในหมวดเดียวกัน
ครับองค์สุดท้าย
นี่อันนี้ก็ทรงสวยมากเห็นไหมคะลักษณะเขาจะแบบทรวดทรงแบบ
ใช่
เหมือนพระผู้หญิงเนี่ย
ครับผม
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้อำนาจกลุ่มที่1ค้าขายกลุ่ม2แล้วก็
เมตตากลุ่มสาม
เมตตามหานิยมและอันนี้ก็คือพระ เนื้อหุ้มเงินสำหรับคลิปที่77ของเราเราจะค้างเรื่องของพระหุ้มทอง
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิป78เจรู้สึกยังไง
ว้าวสุดๆไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่พอ
อ่าฮะ
แล้วก็
จะมีก็มาเห็นเรื่องว่าก็รู้สึกว้าวนะ
ใช่
มันก็คือพระสมเด็จที่มีออปชั่นเสริม
อืม
แล้วสวย
เนาะสวย
สวยตอนแรกคิดว่า
ซึ่งรายละเอียดชัดเจนอะ
น่าจะหนักอะไรเงี้ยพอจับเอ้า
เบานะ
เบา
เบา
และที่เรารู้ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเชื่อมโยงกับพื้นของวัดพระแก้วมรกตสำหรับใครที่ยังไม่เคยทราบ
อืม
พื้นของพระแก้วมรกตวัดนะฮะ <laughs> ไม่ใช่องค์พระ
อืม
มีการทาด้วยแผ่นเงินมาก่อน เรื่องราวของพระสมเด็จเนื้อหุ้มทองจะเป็นยังไงเดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปในคลิปที่78นะครับขอบคุณเจมี่ขอบคุณเจนะครับลาไปก่อนครับกับรายการจับพลังพระครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.